สวัสดีพี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬครับ มื้อนี้ผมอยู่เส้นบริเวณถนนเสนาเริ่มคิดนะครับ เส้นวัดสระแก้วไปหาแยกศาลน้ำผึ้งนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งร้านขายอาหารตามสั่ง และก็ร้านขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะครับ เป็นร้านของป๋าชัย ยายก้อมนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศในร้านครับ ผมกะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬเด้อครับเด้อ นี่คือเมนูเพิ่นครับ อาหารมีหลากหลายครับ ก็จะเป็นสุกี้ ราดหน้า ข้าวตามสั่ง อันไหนมีเบิด ก๋วยเตี๋ยว มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในร้านครับ นี่คือบริเวณถนนเสนาเริ่มคิดนะครับ ทางเส้นวัดสระแก้วไปหาแยกศาลน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในร้านครับ ตามมาเลยครับ นี่คือแขกผู้มีเกียรติครับ ทักทายพี่น้องแหน่ ผู้ที่เบิ่ง YouTube
ฮัลโหล อร่อยมาก อาหารที่นี่อร่อยมากทุกอย่าง
ครับ คราวนี้คือช่างหลอดครับ ช่างไฟของเฮานะครับ ช่างไฟฝีมือดี แห่งคุ้มวัดสระแก้วนะครับ อันนี้คือเจ้าของร้านครับ ป๋าชัยครับ เพิ่นกำลังเคลียร์โต๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในโรงครัวครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้าอยู่ครับ นี่ครับคือแม่ครัวของเฮาครับ นี่คือแม่แขกครับ แม่แขกนะครับ ยายก้อม นี่ครับ เจ๊แขกครับ นี่ครับ เฮ้ย คนสวย อันนี้คือยายก้อมครับ กำลังเฮ็ดหยังเนาะครับ นี่ครับ เฮ็ดข้าวผัด อ๋อ ข้าวผัดรวม ข้าวผัดรวม โอ้ ฝีมือดีเล่ายายก้อม แต่ว่าอย่าให้ลาวเบาหวานขึ้นกันแล้วกันนะ ขออย่างเดียว เดี๋ยวมันสิยากผู้อื่นนี่ <laughs> ครับผม นี่แหละครับ ร้านก็จะประมาณนี้ละพี่น้อง เป็นร้านอาหารข้างทาง ราคาบ่แพงนะครับ สามารถจ่ายได้นะครับ คนทั่วไปสามารถจ่ายได้ เพิ่นให้หลายเด้ร้านนี้ครับผม นี่คืออีกร้านหนึ่งนะครับ จั่งใดก็ขอจบคลิปแค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสคลิปหน้าครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม